สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กะ มาเลาะทุ่งอีกแล้วค่ะนี่ เลาะทุ่งอีกแล้ว ไปอีกแล้ว มื้อนี้ใครแน่ มื้อนี้ใครแน่น้อยบ่หนาวเนาะ อากาศไม่เย็นเท่าไหร่
จะมาในกล้วย ก็ลงทงแล้ว ก็สิทำ
มันมาก่อนเจ้าบ่
ฮะ
มาก่อนเจ้าบ่
มามาก่อนแหละมันแล่นกล้วย
ข่อยมานี่ได้เขายังบ่เห็นได้
ยังอยู่
อ๋อมาก่อนสี่ห้าตัวติ
กล้วยเขาบ่สุดมันมันมาง่าย
เด้ อืม เมื่อเถอะควายเถอะบ่มาหัน
อ่า ก็ถึกก็ค่อยแม่
สองตัว
มันสามตัวกับลูกมันแล้วสามสี่ตัวกับลูกมัน
สามตัว เด้หันมาแล่นไปใส่สัน
น่าจังบอกว่ายันมันบ่ลงห่วยยันมันแล่นไปมันยันท่าเขา
โอ้
มันกล้วยตรงมันตรงมัน
ฮะ ส่งอันนั้นติ
มาปล่อยออกมาแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันแล่นออกก่อน
แล่นออกก่อนหมู่เลยบ่ อืมแล่นก่อนหมู่ซะ
เออสามสิบประมาณสามสี่ตัว
สี่ตัวห้าตัวมาก่อนเจ้าของแล้วควายก็ดิ แล่นไปก่อนแล้วพอดี อ้าว ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอันนั้นบ่ลอยตัวนะ ย่างก่อนหมู่แล้ว โอ้ไปใส่บัดนี้ขึ้นโคกเลยบัด <laughs> ทางนี้ลอยทางทางนั้นบ่ขึ้นทางนั้นสิขึ้นโคกแล้วสิออกนอกทางแล้วนะ จะไปหาหมู่บ่หมู่มาก่อนสามตัวว่าซั่น แล่นออกก่อนหมู่เจ้าของนำบ่ทันเลย ขนาดบ่ได้ปนกันกับหลายคอกได้นี่นั่นน่ะคอกเดียวได้นี่ ว่าจะขึ้นเมื่อเต็มหนทางมาหนึ่งเนาะ เอาบ่อน ขึ้นไปบ่ได้เนี่ย อันนี้จะขึ้นเมื่อได้อยู่บ่นี่มาแล้วบ่นี่ ไปเจออยู่กลางทางแล้วบ่ได้เลย ได้หลีกให้ควายได้ มองนั้นคือสิเลือกแหน่มองนะ ลายเป็นสายเลยบ่ โอ้มาแล้วหนึ่งฝูง มาแล้วหนึ่งฝูง เอาเอาเอา มันเบิ่งข่อย ข่อยข่อยถ่ายรู้มันเบิ่งข่อยขนาด ฮะ จักตัวควายน่ะ อ๋อดูน้ำบ่ดูน้ำบ่หน้าปังบ่ อันนี้ก็เบิ่งตามมัน ที่ออกไปอัน ทางย่างไปอันผู้ ออกไปทางอัน เที่ยวหัวมือหัวเวนได้นี่ ไปกินหญ้าอยู่ดอนไกลๆดอนไกลๆอันนี้เขาเจ้าก็เตรียมอัน เพื่องไว้นะ มหายามน้ำท่วมน้ำแกงขึ้นก็ กินเพื่องเลย ใส่หญ้าอัน สวนเลย เตรียมเพื่องไว้ ก้อนฟาง ก้อนฟาง มหายามนั้นมาผัดแพงได้ราคามันหายามน้ำท่วม มันมีหญ้าให้กินแล้วเนาะเอาเฟืองให้กิน เอาน้ำตาลหวดเลยพอนะ เอาเกลือเอาเกลือห้อย เอาน้ำตาล เอาเกลือเอาน้ำตาลห้อยหญ้า ให้มันกินแล้วยามนะ ยามน้ำแกงนะ ยามน้ำแกงน้ำขึ้น ปีนี้ยันน้ำท่วมอยู่เพราะว่า อากาศมันหนาว หนาวแบบนี้เลยเคยน้ำท่วมนะเพิ่นว่า ถ้ามันหนาวแบบนี้นะ วันนี้ก็จะได้เตรียมมันก้อนเพื่องก้อน ฟางอัดไว้ให้เตรียมให้งัวให้ควายแล้วผู้เขาเจ้ามีงัวมีควายหลายก็ เตรียมไว้ยามมัน บ่มีหญ้าให้กินเนี่ยน้ำท่วม ท่วมเป็นเดือน สองเดือนพอได้ถ้ามันมันท่วมก็ดี ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชม แค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะทุกท่าน โชคดีจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย